สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ห้าสิบแปด ตอนนางละเวงวัณฬาช่วยนางสุวรรณมาลี และท้าวทศวงศ์ คลิปที่หนึ่ง ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ ไฟฝรั่งบางอาลูผู้รับสั่ง บอกกรมวังสั่งเวรเกณฑ์ทหาร รีบเร่งรัดจัดกัน <coughs> ให้ทันการ อำเภอบ้านหัวเมืองส่งเนื่องมา พวกไปทัพสับสนหับขนของ เดินเนืองนองนับหมื่นแบกปืนผา ลูกเข้าไปในวังนางลำพา ทั้งโยภาปากาสุลาลี ให้สืบดูรู้ว่าประจามิตร มาตั้งติดลบพุ่งถึงกรุงศรี ต่างตกใจไปเฝ้าพระสวนี ทูลคดีที่ได้แจ้ง ยังแคลงใจ ฝ่ายสวมยงองค์ละเวง วันลาพระยาหญิง ตะลึงนิ่งนึกพลั่นประวันไหว ให้ซักเหล่าสาวสุรางพวกข้างใน ศึก <coughs> ศึกถึงไหน ไปเที่ยวถาม เนื้อความดู ได้รู้แน่แต่ว่าเวรเกณฑ์ทหาร ราชการเลียวร่อนไพ่อ่อนหู จึงให้หาฝรั่งบางอลู มาถามดูรู้ว่าสุสาคร กับหัดชัยได้ด่าน สั้นสมุทร พระราชบุตรอยู่ดวงตาล ด่านสิงขอน จึงถามเหตุเพศพานแลกลานลอน มันยอกย้อนผ่อนแก้พูดแต่ดี ขั้นชักไส้ ให้สบถบทไม่ได้ ทราบว่าไปลบพุ่งทำกรุงศรี ท้าวทศวงศ์พงษาสุมาลี ทั้งบุตรีกวดมาไว้ป่าตาล นั่งตีอกตกใจ ด้วยไม่ทราบ ต่างย้ำหยาบ ยิ่งนักทำหักหาน ข่มเหงเหล่าเผ่าพงพวกวงวาน แสนสงสารสองธิดาสุมาลี นางวันลา ปลาลม จนลมจับ และถวยทัพธิดาลำพาสลี นวดอังสายาดมค่อยสมปดี นางโสกีตีโอลาลำจาบัน แสนสงสารบ้านเมืองจะเครื่องแค้น ทุกเขตแค้นไพ่ฟ้าจะอาสัน แล้วตัดถามสามนางเป็นอย่างนั้น จะพรผัน คิดอ่านประการใด ทั้งสามนางต่างคิด ด้วยผิดนัก เหลือที่จัก ผันแปรคิดแก้ไข ต่างอาจอั้นตันตึงตะลึงตะไล ถอนใจใหญ่ให้สะอื้นกลืนน้ำตา แต่ลีวันนั่นว่าพระ สังฆราช สอนให้ขาดญาติวงศ์เผ่าพงษา ถ้าไปห้ามปรามพระมังคลา ให้งอนง้อขอขมาสุมาลี ตั้งทรงยศ ทศวงศ์ เห็นคงรับ ให้สององค์คลงกลับไปกรุงศรี ถึงลูกผิดคิดถึงพระชนนี กลัวแต่ที่เธอไม่วอนไม่อ่อนตาม นางวลาว่าไม่ฟังพระสังฆราช คงวิวาทขาดเด็ดให้เข็ดขาม จะให้เจ้าเหล่านี้ไป ไม่ได้ความ ข้าต้องตามไปให้ปะ จึงจะดี นางลำพามาไป ด้วยกันเจ้า ช่วยรวมเล่าพี่น้องทั้งสองสี ให้สั่งกรม วังว่าอย่าชาที เตรียมรถที่มีฝาหลังคาบัง อีสาวไส้ไปข้างนอก บอกขอเฝ้า เร็วๆเข้าเราจะไปเหมือนใจหวัง พวกเท่านางต่างประมาละล่าละลัง กรมวังวิ่งพันละวันไป เทียมรถลัดจัดเล่งกันเสียงแซ่ ทั้งเกียนแห่กลองชนะปีชไหน รถสำหรับรับลำพาเสนาใน มาเทียมไว้เกยลาหน้าพระลาน ฝ่ายโฉมยงองค์วันลาลำพานาถ สำอางอาจอาองค์ทรงสนาน ประดับเครื่องเรืองจำหลัดชัชวาน พนักงาน พัชนีพัดวีลม ทรงเกือกทองรองบาทต่างญาติเยื่อง นางทรงเครื่องเนื่องตามล้วนงามสม คุณหมื่นหมอขอเฝ้าตั้งเจ้ากรม กราบบังคมคอยตามกันหลามไป ทั้งสององค์ทรงรถปรากฏกั้น รถกำนันนั่งเคียง เลียงสวัย สารถีตีมาเคลื่อนคลาใคร ปีชไหนกองชนะ ตีประโคม ขนาดนอกหอกดาบกำซาบสะพัง ทั้งหน้าหลังสังแตรเป่าแห่โหม อภิลมสมสาย พลายโปรยม ขั้นข้ามโครมคบสว่างตามทางไป ต่อย่ำข้องสองยาม จุดประทับ ขั้นล่วงคลับคนเดินเนินฉไล กำลังทุกข์ยุกเข็น เห็นสิ่งใด นางไม่ได้ชื่นชม ด้วยตรมสวง แต่ขอเฝ้า เจ้าสู้ไม่รู้ทุกข์ แสนสนุกเสน่หานางข้าหลวง เก็บดอกไม้ในป่าบุผาพวง ทั้งมะม่วงมะปรางให้นางใน นางสาวสาวหน้ากิ่งสิ่งกันเก็บ จนเสียเล็บ แลหาน้ำตาไหล บ้างเท้าแขนเหงียนชมพระนมไพ ดูนกไม้ต่างๆตามทางมา ฝ่ายพวกพ้องกองร้อย มาคลอยข่าว รู้เรื่องราวรีบ เดินตำเนินผา ถึงด่านเข้าเฝ้าพระมังคลา ทูลว่า พระมารดา มาในภัย ฝ่ายเอกองค์ทรงยศโอรสราช ฟังประหลาด หลากจิตคิดสงสัย ปรึกษาน้องสองหลานรำคาญใจ หรือใครไปเทศทูลจึงวุ่นวาย พระอนุชาว่าเห็นจะเป็นแน่ จะคิดแก้อย่างไรก็ไม่หาย หากให้พบหลบลี้ ดูดีไล่ ให้แต่ฝ่ายผู้เฒ่าอยู่เฝ้าฟัง พระมังคลาว่าจริงพี่จริงตรึก ที่พวกผลึกกรมวัง ที่ซึ่งขังไว้ แม่พบปะจะปล่อย คอยระวัง แล้วตัดสั่งนายทหารเป็นการลับ อาสาสิทธิ์ผิดชอบจงรอบบอก กวงในนอกนายประตูดูกำกับ ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังสั่งกำชับ ขั้นเศษสับส่วนพระน้องสองนัดดา ขึ้นอยู่ป้อมพร้อมพรั่งกันทั้งสี่ คิดแต่ที่ทำศึก ต่างปรึกษา ฝ่ายนายหมวดตรวจกำชับ กำชับกำชา บอกเกตกาแจ้งทั่วทุกตัวคน ฝ่ายนางนาฏมาตุลงทรงพยศ เรียบเร่งรถแลมทางมากลางหน ถึงดนตาดงตาลด่านใหญ่ดูไพ่ผล ไม่เห็นหนผู้ใดเดินไปมา นอกประตูอยู่แต่คนแก่เฒ่า จึงเรียกเข้ามาประนด ริมรถถา แล้วตรัสถามตามละแวงแคลงวิญญา พระมังคลาไปอยู่หนตำบลใด พวกผู้เฒ่าเฝ้าฟังรับสั่งถาม จึงทูลความเคลือบแคลงแถลงไข พระนรนาถราชโอรสยศไกร เสด็จไปลังกาได้ห้าวัน ปิดประตูผู้ใดเข้าไม่ในด่าน จะประหาร ชีวาให้อาสัน ข้าพเจ้าเข้ามาแต่อาลัน ต้องพากัน ขัดข้างอยู่อย่างนี้ นางดำริ ติดติดตรึก นิ่งนึกแหนง เห็นจะแกล้งไม่ให้พบคิดหลบหนี จึงซักไซ้ ใครเล่าพ่อบุรี หรือไม่มีตัวทหารประการใด พวกคนแก่แก้ว่าข้าพเจ้า มิได้เข้าไปเห็นว่าเป็นไฉน นางฟังคำสัมบันดาพวกข้าไทย ให้เรียก จงเรียกให้ เปิดบาน ทวารบัง นายประตูผู้ใด ไม่ได้ขาน เป็นชาตินานนางให้ซ้ำ ล่องคำหลัง ไม่ให้เราเข้าไปก็ไม่ฟัง จะฟันพังประตูเข้าบุรี สักครู่หนึ่งจึงเห็นคนบนหัวลบ นั่งประนบนางวันลามาลสี ล่องถามทรายนายขอเฝ้าพระสวนี ออกมานี่ราชการ สถานใด บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดี สวัสดีครับ